ย้อนชีวิตกามิน คู่จิ้นแน็กชาลี จากคนธรรมดาสู่เซเลบสุดท้ายต้องกลับเกาหลี เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอยู่ไม่น้อยสำหรับการประกาศแยกย้ายกันของคู่จิ้นแน็กชาลี และสาวเกาหลีจีกามิน วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับจีกามินกันอีกครั้งสำหรับกามินนั้นมีชื่อจริงว่าจีกามิน เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 1993 เคยศึกษาด้านศิลปะการเต้นจาก Woosuk University แม้จะเคยรับงานบันเทิงมาบ้าง เช่นการถ่ายแบบ แต่ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก ปัจจุบันกามินเป็นติ๊กต็อกเกอร์เจ้าของ account mmimi.j คอนเทนต์ส่วนใหญ่คือการเต้น พาไปกินร้านอร่อยๆ หรือท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ ผู้ติดตามในช่วงแรกหลักหมื่นเท่านั้น เธอต้องการหาเงินไปเรียนต่อปริญญาโท จึงได้ไลฟ์วันละหลายชั่วโมง เพื่อรอให้คนส่งของขวัญให้ แต่ด้วยความบังเอิญไลฟ์ของสาวกามินดันไปเข้าตาหนุ่มแน็กชาลีเข้า เพราะว่านอนไม่หลับ เขาจึงไลฟ์ร่วมคู่กันทำให้คนมาดูไลฟ์เพิ่มหลายเท่า จนสาวกามินประทับใจ และด้วยเคมีที่เข้ากันของทั้งคู่ จึงเกิดกระแสคู่จิ้นขึ้นมา และพัฒนาความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ และเริ่มศึกษาดูใจกัน ล่าสุดก็กลายเป็นดราม่า หลังแน็กชาลีออกมาประกาศว่าจะแยกย้ายกับกามิน ต้องกลับมาทำงานคนเดียวให้ได้ จนเกิดข่าวลือเรื่องสาเหตุการเลิกกัน เพราะล่าสุดกามินได้กลับประเทศไปเป็นที่เรียบร้อย ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ